ใครจะพร้อมลงไปเก็บฮะ
โอ้โห
นิ่งๆนิ่งๆโดนเต็มๆโบไม่พังได้ไงอ่ะโอ้โห
เดี๋ยว โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
เอาแย่แล้ว
ไฟระวังไฟระวังไฟ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
แล้วผมจะไปทางไหนได้
เอาชีวิตรอดแล้วตอนนี้ทุกคนต้องเอาชีวิตรอดแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
แย่แล้ว
เอาชีวิตรอดนะฮะ จะเก็บ แบบ Battle Royale เลยตอนนี้
และ sample อันหนึ่งอะ เก็บสักอันหนึ่งกัน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมทิ้งไปหมดแล้วเดี๋ยวนะ
โอ้โห อีก
มันอยู่ข้างล่าง
43 วิ ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ยิงไม่ตายด้วย
หัวพลาดโดนไม่ตายมาแล้วแบบ
โอ้โห
ยิงมามีดด้วยพวกนี้
ไอ้เหี้ยโดนไฟเผาแม่งอย่างไวเลยไอ้เหี้ย
ผมขึ้นยานเลยนะ
วิ่งเผา
ไฟเผายังโหดอ่ะ
ขึ้นยาน
ขึ้นเลย
ไปแล้วครับได้ sample มานิดหน่อยเองอ่ะอันนี้หล่นอยู่ตรงกลางอะครับ
รถถังก็มาอย่างนี้ใครจะไปสู้อ่ะ
ไม่ใช่แลมโบ้
เฮียถ้าผมไม่ตายนะกูใช้เลเซอร์
เมื่อกี้นี้เกือบโดดหน้าผาแล้วอ่ะตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นมา